สวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะสำหรับคลิปนี้โค้ชแพมจะนะคะพูดถึงในเรื่องของการใช้เส้นร้อย สองร้อยในทุก time frame นะคะและกรณีนี้เดี๋ยวจะมาพาดูตัวอย่างใน time frame เอช หนึ่ง ด้วยนะคะกรณีกราฟทองนะคะกรณีกราฟทองปกติแล้วคือเทรนคือขึ้นถูกไหมคะเพราะเทรนคือขึ้นนะคะ เทรนคือขึ้นกราฟทองขึ้นมาโดยตลอดเลยหลังจากก่อนหน้านี้ก็คือขึ้นนะคะขึ้นแล้วก็ขึ้นขึ้นมาเรื่อยๆค่ะปรากฏว่ากราฟทองนะคะขึ้นไปทำ high ทำ high ใหม่แต่ว่าไปเจอต้านค่ะและเขาทำรูปแบบกำลงปรากฏว่าทะลุมาทุกเส้นแบบนี้นะคะทะลุทะลุกรณีถ้าทะลุเส้นสองร้อยตรงนี้สองร้อยนะคะอันนี้คือเส้นร้อย ในกรณีนี้เดี๋ยวเป็น เอช หนึ่ง แล้วกัน อันนี้นะคะสมมติว่าทะลุได้แบบนี้ค่ะสังเกตที่ทะลุได้แบบนี้คือเนื้อเทียนจะหลุด เนื้อเทียนตรงนี้นะคะเนื้อเทียนจะหลุดก็คือเนื้อเทียนจะแดงเต็มมาเลยค่ะเต็มแบบนี้แล้วมันจะหลุดเวลาหลุดแบบนี้ค่ะทำให้รู้ว่ากราฟมีแรง sell มากและเขาจะไปแนวรับต่อไปแนวรับต่อไปก็อาจจะเป็น indicator เส้นร้อย ใน เอช สี่ พอเส้นร้อยใน เอช สี่ แล้วค่ะเดิมเส้นสองร้อยอ่ะปกติถ้ามันเป็นเทรนขึ้นมันจะต้องโยกขึ้นไปแบบนี้แต่ถ้าทะลุได้แล้วจะมาแนวรับต่อมา พอมาแนวรับต่อมาถ้ากรณีเบรกได้คือจะโยกขึ้นไป ถ้าสมมุติว่าอย่าง day วันนี้จบเป็นแดงปุ๊บเส้นสองร้อยจะกลายเป็นแนวต้านแล้วนะคะวันนี้นะดังนั้นถ้า H day จบแดงเป็น พี เอ sell อยู่แนวต้าน week วันนี้ยังไงก็ต้องเล่นหน้า sell เพราะว่ามันตรงทั้งหมด week เป็นแนวต้านและ day นั้นมีแรง sell ต้องรอ พี เอ sell เอช หนึ่ง ก็คือต้องรอรูปแบบนี้นะคะต้องรอรูปแบบรอให้กราฟเป็น พี เอ sell เอช หนึ่ง กรณีใครจะเข้าก่อนที่กราฟจะแสดงเป็น พี เอ sell เอช หนึ่ง ต้องบริหารทุนเพื่อกำไร เช่นบางคนอาจจะเล่นแนวต้าน เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า แบบนี้นะคะแต่ว่าคือมันจะวางหลอดแรงไม่ได้มันจะวางหลอดใหญ่ไม่ได้ถ้าเป็น พี เอ sell เอช หนึ่ง อันนี้จะวางหลอดได้ดีนะคะดังนั้นการที่กราฟทะลุเส้น indicator มาแบบนี้ นะคะขากลับอ่ะมันจะกลายเป็นแนวต้านแล้วมันจะลงต่อแบบนี้นะคะเพราะ pattern ของมันมันจะเป็นโดยธรรมชาติเดี๋ยวจะพาไปดูกราฟจริงนะคะคลิปนี้เป็นความรู้ กราฟจริงตรงนี้เลยค่ะทุกท่านกรณีนี้คือกราฟค่ะนะคะปกติเป็นเทรนขึ้นจะต้องมาแตะ indicator หรือว่าแนวรับโซนมุมโซนไส้ต้องขึ้นไปแต่ด้วยแท่งเทียนนั้นบอกว่าทะลุหมดเลย